ผมสาเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch แล้วก็ลูมินอกเนวิซิลนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนาฬิกาแท้ปลอมนะครับของรุ่น G-SHOCK GA-110FC นะครับว่าของแท้ของปลอมต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นครับผมจะมาพูดต้องบอกก่อนนะฮะว่าคอนเซปต์ในการรีวิวก็คือว่าถ้าผมเป็นคนใหม่ไม่เคยเล่น G-SHOCK มาก่อนเลย ผมจะรู้ได้ยังไงว่าตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยของแท้ของปลอม ผมได้สรุป เอาแบบง่ายๆมา 5 ข้อนะครับก็คือนะครับมาฟังข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นผมอยากจะให้ทุกคนดูก่อนครับว่า นาฬิกาทั้ง2ตัวนี้เป็นยังไงนะครับให้ดูโอเวอร์วิวก่อนนะครับ จริงๆจะสังเกตนะสีมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่ ถ้าวันนี้ผมมองว่าผมไม่เคยจับของแท้เลยนะครับผมจะดูยังไงนะครับอ่ะข้อแรกนะครับข้อแรกผมเฉลยนะฮะตัวทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นของแท้ตัวทางด้านขวาเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ ข้อที่1ครับของแท้นะหน้าปัดจะมี2สีครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นสีเขียวอันนี้จะเป็นสีออกเทาๆนะครับของปลอมจะเป็นสีเทาทั้ง2อันเลยนะครับข้อแรกนะครับข้อที่2ครับ ของแท้ครับข้างในจะเป็นเข็มครับตรงนี้จะเป็นเข็มด้านในเนี่ยนะฮะที่เป็น90ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นเข็มวิ่งได้นะฮะแต่ของปลอมเนี่ยมันเป็นแค่พลาสติกปั๊มนูนขึ้นมานะครับที่เขาบอกปลอม AAA เหมือนมากจุดนี้ก็ไม่เหมือนละนะครับต่อมาครับข้อที่3ครับ ตรงนี้เป็นตัวที่ตลกมากสำหรับผมนะคือของปลอมเนี่ยครับ ไฟนะฮะมันจะอยู่ตรง adjust เห็นไหมฮะ จริงๆ adjust เนี่ยก็คือการปรับแต่ไฟมันไปอยู่ตรงนี้นะครับในขณะที่ของแท้ครับไฟมาอยู่ทางด้านขวามือนะครับนี่ และเมื่อไหร่ที่เรากดปุ่ม adjust เนี่ยจะเป็นการปรับนะครับปรับเปลี่ยนเข็มให้เข็มมันวิ่ง การปรับเข็มนะครับการปรับเลขดิจิตอลเห็นไหมครับวิ่งละนะครับนี่ฮะปรับได้นะครับ นี่ฮะข้อที่3นะครับข้อที่4ครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตลกอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือของปลอมครับจะเป็นเรียบๆตรงนี้ฮะที่รัดสายเขาจะเป็นเรียบๆในขณะที่ของแท้ครับมันจะเป็น มีจุด2จุดมีรู2รูนี่นะฮะนี่คือของแท้นะครับอันนี้คือของปลอมนะครับข้อสุดท้ายครับ ของแท้ของปลอมต่างกันตรงนี้ครับ ของปลอมเนี่ยครับ น็อตจะเป็นน็อตตัวใหญ่ครับด้านข้างนาฬิกาน็อตจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับของแท้ฮะ จะเป็นน็อตตัวเล็กตรงนี้ฮะจะเป็นน็อตตัวเล็กนะครับ เมื่อสลับด้านครับ ของปลอมนะครับของปลอมจะมีน็อตตัวเล็กตัวเดียว ในขณะที่ของแท้เนี่ยทำสม่ำเสมอกันคือน็อตตัวเล็กตรงกลางนี้เป็นน็อตตัวเล็กทั้งสองข้างนะครับนี่ฮะ นี่ก็ตัวเล็กนะครับนี่ก็ตัวเล็ก แต่ของปลอมเนี่ยครับที่เขาบอกว่า AAA ก๊อปเหมือนหลุดจากโรงงานอะไรของเขาเนี่ย ด้านนี้จะเป็นน็อตตัวเล็กอีกด้านหนึ่งจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ นี่นะฮะโอเคสรุปผมสรุปให้ได้ดีกว่านะครับว่า5ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะสรุปอีกรอบนึงนะครับของแท้หน้าปัดต้องมี2สีคือข้อ1นะครับข้อที่1หน้าปัดมี2สีข้อที่2เข็มตรงนี้ฮะจะวิ่งได้นะครับจะหมุนได้นะในขณะที่ของปลอมเป็นแค่พลาสติกที่ปั๊มนูนขึ้นมานะครับข้อที่3ของแท้ไฟจะอยู่ด้านขวา จำไว้นะฮะของแท้ไฟจะอยู่ด้านขวาของปลอมไฟจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ่ะต่อมาครับด้านหลังนะครับตรงสายนะครับของแท้เนี่ยนะครับ ของแท้นะครับสายจะมีรูนะฮะของปลอมสายไม่มีรู นะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่5คือของปลอมครับ น็อตเขาจะเป็นตรงกลางเนี่ยจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับนี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่นะครับ แต่ในขณะที่ของแท้ครับน็อตเขาจะเป็นน็อตตัวเล็กตรงนี้นะฮะ แต่ของปลอมเนี่ยนะครับ น็อตอีกข้างหนึ่งด้านเป็นตัวเล็ก ข้างหนึ่งเป็นตัวใหญ่ข้างหนึ่งเป็นตัวเล็กนะครับตลกมากของแท้มันจะทำสม่ำเสมอครับ ตรงนี้ตัวเล็กตรงนี้ตัวใหญ่ ตรงนี้ตัวเล็กตรงนี้ตัวใหญ่แค่5ข้อง่ายๆแค่นี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถดูนาฬิกา G-SHOCK แท้ปลอมได้แล้วในรุ่น GA110FC นะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงนาฬิกาของแท้ให้คิดถึงนาฬิการ้านนาฬิกา Onepiecewatch ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ